ไป ไปย่างออกกำลังกาย นอกบ้าน หนาวพี่น้องหนาว หิมะเต็มหมดเลย ไปมาย่างนำกันเด้อพี่น้อง ย่างออกกำลังกายอยู่บ้านหลาย อยู่บ้านหลายมันเมื่อย ออกกำลังกายข้างนอก หิมะงามบ่พี่น้อง พู้นหิมะ อันนั้นคือโรงเรียนนะพี่น้องเนาะ โรงเรียนประถม ที่เห็นสูงๆข้างหลังโรงเรียนประถมค่ะพี่น้อง ไปย่างเบิ่งหิมะ อาจจะสั่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ย เรือนเขาเจ้างามบ่ อยากสั่นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เรือนเขาเจ้างามเนาะ เบิ่งพู้น สวยงาม อื้อหือเบิ่ง ย่างเล่นพี่น้องเขาเจ้าก็ย่างออกกำลังกายกัน ย่างออกกำลังกาย เบิ่ง สวยงามสวยงามจ้ะพี่น้องหิมะ เบิ่ง พู้นข้างหลัง ฝั่งทางนั้นเป็นสนามกีฬา อันนี้ก็เป็นหม้องคนอ่าเขาเจ้าย่าง เป็นสวนสุขภาพล่ะพี่น้อง เป็นสวนสุขภาพเขาเจ้าย่างเล่นน่ะ มาเดินรอบพู้น รอบสนาม พาหมาพาหยังมาย่างพี่น้องเอ้ยเบิ่งพู้น เห็นบ่ สวยเนาะ สวยงาม โอ้ย เย็น ย่างออกมื้อนี้ย่างออกอะย่างมาย่างออกกำลังกายอยู่บ้านหลายมันก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย เลยมาย่างออกเล่นย่างเล่น แต่ว่าก็มีแดดหน่อยๆดอกวะ ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศพี่น้อง ชมบรรยากาศ สวยไหม ไปปั่นสโนว์นะ ไปนั่งปั่นสโนว์เล่นนะพี่น้องนะ สวย สวยงามพี่น้องสวยงาม มาเร็วมาเบิ่งนำกัน มาเบิ่งนำกันพี่น้องมาเบิ่งนำกัน สวยสวย สวยสวย ทางยาง อันนี้มันเป็นหม่องทางยาง ทางผุนมันเป็น สนามกีฬา เป็นพี่น้อง สนามกีฬา มื้อนี้ก็หิมะมันก็ตกนิดหน่อย บ่ได้ตกหลาย เบิ่งพี่น้อง มาสวนเด้อมื้อนี้ พาจะพามาเที่ยวสวนนำแต่ว่า เบิ่งทางเข้าสวน ไหว อุ้ยมีกระต่ายตัวหนึ่งพู้นอยู่ไกลๆ เห็นบ่พี่น้องกระต่าย อยู่ไกลๆกระต่ายน้อย กระต่ายน้อยเธอออกมาเธอหนาวไหม เห็นว่าพูนอยู่ไกลๆ ซูมบ่ได้อะ สิซูมก่อนเด้อพี่น้อง ซูมให้เบิ่งก่อนจ้ะล่ะ พู้นกระต่ายน้อย เห็นบ่ นั่งขมออยู่กลางทาง มันออกมาหา มันหนาวอ่ะ มันหนาวเนาะ เออ kanin ดูสวน มาสวนพี่น้องเอ้ย หิมะท่วมเบิดสวน สวนผักพี่น้อง หิมะท่วมสวนผักพี่น้องเอ้ย โอ้ย อู้ ปิดประตูซะก่อน ปิดประตูก่อนอ้าย โอ้ยเดี๋ยวเด้อ โอ้ย เพียสวน พี่น้องสวน สวนผัก เออ โอ้ยสิพาพี่น้องปั่นนั้นสเนอร์ก่อนนะเบิ่งต้นแอปเปิล พาพี่น้องปั่นสเนอร์ก่อนนะเบิ่งสวนเบิ่งผักสวนผัก โอ้ยตายน่ะ หิมะท่วมหมด เอ้ย เบิ่ง เอ้ย เบิ่งฝนทางเขา ว้าย เบิ่ง ผักหิมะเต็ม นี่พี่น้อง <laughs> ว้ายเบิ่งคุณหิมะเต็มอะ นานผัก นานผัก นานผักเรา เต็มไปด้วยหิมะนะจ๊ะ สวย เบิ่งโต๊ะ <laughs> โต๊ะพี่น้องโต๊ะ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง สิปั้นสโนว์ให้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ จะปั้นสโนว์ให้ดูก่อนนะพี่น้องนี่ <laughs> เย็นมือไหมนี่นี่เอ้ย โอ้ยหนาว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  หนาวพี่น้อง เอาน้ำหวาน เอาน้ำหวานมาใส่ด้วยเนาะเห็นทั้งผู้บอยเห็นผู้บอยมาใส่ดิเว้ยอุ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย เว้ยเว้ยเว้ย ไป ดูสิ อันนี้ต้นแอปเปิ้ล โอ้ อันนี้สวนพี่น้องเอ้ย สวนอ่า สิได้ปลูกผักยามหน้าร้อนพี่น้องอันนี้สวน ให้ปลูกผักยามหน้าร้อน ยามหน้าร้อนก็สิมาปลูกผักอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าตอนนี้มันปลูกบ่ได้หิมะมันหลาย ปลูกไม่ได้ พี่น้อง เดี๋ยวสิปั้นหิมะให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตัดก่อน มีเสนอ แต่ว่าหากก็บ่งามดอก บ่ได้มีอิหยังมาตบมาแต่งบ่ได้เตรียมมา เบิ่ง อันนั้นก็ต้นแอปเปิล เบิ่งไกลๆกัน ต้นแอปเปิล เบิ่งพู้น เบิ่งรอบๆสวน ตะปั้นสโนว์กำลังแล้วเมื่อกี้ หนาว เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย น่าก็สิเข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ๋ย คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องหนาวสิเข้าบ้านแล้ว มาสวนมาส่องเบิ่ง มาส่องเบิ่งว่าเป็นจั่งใดแหน่ เบิ่งเบิ่งสวน มาเห็นสโนว์ก็เลยปั่นสโนว์เล่น <laughs> สวนก็คือจั่งว่าล่ะผักก็โอ้ แล้วพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามไว้ด้วยจ้าทางช่องอ่าแม่บ้านสวีเดน Channel จ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ